ว่าไปพี่นนท์ว่าไป
ดี
เอาเลือดนักสู้เราขึ้นมา
ลุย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 
ไอ้นี่ให้ไข่
ฮิวเลยดิฮิวเลยดิใครฮิวอ่ะ
กระตุกแน่ๆเลย หนูแปลก
กระตุกอยู่แล้วขนาดโยกย้ายยา
มันจะกระตุกแบบเนี่ยตอน
มันยังมี
เปิดอ่ะ
หน่วงเลย
ๆเออ เติมโค้ดยังหน่วงนั่นไงไอ้สัตว์
ไงหน่วงแล้วนะ
ด้วย
กับค้างเลยเว้ย
มั่วซั่วชิบหาย
โอ้โหวาร์ปแล้วกูไอสัตว์เลย
ชูใจ
ยิงมาปั๊บค้าง
ดี
ทำไมตัววาร์ปอ่ะ
เออ
ปกติ
วาร์ปเหมือนกัน
ต้องถามว่าทำไมตัวไม่วาร์ป
เออ
ไม้ไม้เห็นว่าเอา
นี่ดิ
เฮ้ย
จบ
แม่เย็ด
หายหมด
พี่แบงค์ไปยืนบัฟรักอะไรตรงนั้นนะผมเห็นนะ
เออ
โอ้โห
ไอ้เฮียยืน ยืนตั้งไกลไอ้หลามยังตีได้โอ้
ป้านป้านป้าน
เมื่อไหร่มันจะแก้วะ
พี่นอ
อืม
วันนี้ผมขอ
ได้ได้จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
อุ้ยหมอจะแตก
หมายถึง หมายถึงหมอ พี่นอหมายถึงหมอ
หมอเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยเบอร์เลยวะ ปล่อยเบอร์อะไรปอม
พี่แบงค์ช่วยผมด้วย
นี่ไงกลับมาช่วยแล้ว
โอ้โหตีก็ไม่ตาย
ตายเลยเนี่ย
เออ
ไม่หลุดเหรอ
ตั้งแตกแล้ว
โจ๊กเกอร์
พี่แบงค์ขอวันหนึ่งได้เปล่าอย่าแย่งผมได้เปล่า
ไว้นอนนะพี่
ก็ก็ตีไปสิกูไม่ได้ว่าอะไร
ขอวันหนึ่ง
เอาไอ้โจ๊กเกอร์หน่อย
ตี
โอ้ยเฮียแข็งอย่างเงี้ย
เลิกเรียกไอ้โจ๊กเกอร์ได้ป่ะเรียกไอ้โจ๊กควายได้ไหม
เออว่าไป
ถือว่า
ได้ดิ
ไม่ตายอ่ะเอ้าไอ้เฮีย
อีโมหาพ่อมึงอะกระหนก
อุ้ย โหดจังอะ
ไอ้ยี่นี่หัวรุนแรง
ตลก
โอ้โหอย่าเกินเกินมันดีกูทีเดียวโดน
โอ้เฮียเอ้ย
โนพิษอีกทีนึงโน
แข็งอะ แข็งแข็ง
รอด
ไอ้นางฟ้าเฮดดีมันเล่นนินมันพีเป็นเปล่าวะ
ดีกิ่งเป็นไงบ้างดีไหม
ฮะ
ก็ดี
ผมไม่ได้ตี
ดีมากดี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 พี่นนท์ตีดีแบบดีเลยวันนี้ไอ้ปอมตีคนเดียวอ่ะ
จริงพี่ผมแบบ
ตังค์ไม่ค่อยเสียแต่ได้มาหลายแสน
ความดีนะ
พูดก็พูดไป
พี่ก็อย่าพูดความจริง
เอาจ ริงๆเอาไม่เชื่อถามแบงค์ดูดิว่าวันนี้ปอมเสียตังค์ไปเท่าไหร่ได้ได้ดี
หมอจมหมอจม
เป็นแสนเลย
หมอจม หมอจม
ขี้เกียจไปโพสต์ขายพวก
มีพี่เรามีเรามีทีมงานพี่
มีมีมีทีมงานขายให้
ใครอ่ะ
น้องพัสพล
เอาเว้ยขานั้นขายของโคตรเก่งอ่ะบอกเลย
โอ้ย
ขายเป็นออก
น้องพัสพล
น่าสนใจนะ
ขายเก่งมากอ่ะ ขายอะไรก็ออก
แล้วผมตีใครไม่ตายเลยนะ
เอาวันนี้ปอมก็ห้าล้านแล้วดิกันนะ
ไม่ทัน
ยังพี่น้องน้อง
ขาดสามหมื่น
ห้าหกกิ่ง แต่น้องมันไม่ลง
<laughs>
เออไม่ต้องรีบ
เฮียรถ
เอาเลยโหเฮีย
เออมาขนาดนี้แล้ว
นิดเดียวเองป๊อปขนาดนี้แล้ว
ก็เนี่ยก็มีนายหัวเฟรมอยู่ไหนหัวเฟรมไหนหัวเฟรม
เอ
นายหัวบอกว่ากูกูได้อะไร พี่ว่าไงอ่ะเขาพูด
ได้ลุ้น
ได้ชมไงได้ชม
ต้องถามต้องถามพี่ดีว่าได้
เออ
ไอ้ปอมบอกได้ดวงได้หัวใจผมอีกดวงนึงไอ้เหี้ยคือแบบไอ้เหี้ยอย่าอ้วก
แดงหน่อยครับแดงหน่อยครับ
ไอ้เหี้ย
พี่วายไอ้โจ๊กเกอร์มันกดสติกเกอร์ใส่ผมปะ
มึงก็มึงก็กดใส่มันดิมึงกลัวอะไรมันล่ะ
เออเอาดิ
ช่วยหน่อยดิ
โอ้โหให้กูปาดให้เสร็จก่อนก็ไม่ได้พี่เกมตีบูหน่อยอย่าตีแต่หมอ
ตีหมออะไรมึงดูกูคิวดิ
พจมานนึงตีแต่หมอ
โอ้ นินจาแม่งพุ่งมาหากูอย่างเดียวเลยเว้ย
โอ้ย
โอ้ยเฮียแม่งเอา damage ใครมาใส่กูวะเนี่ยไอ้เฮียร้อยสี่
พจมานนั่น
เฮียวิ่งมามีแต่นินห้าตัวหกตัวกูเลือดเตะไม่ถูกเลยสัตว์เตะตัวหนึ่งกูโดนสวนตัวหนึ่ง
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
เอาไอ้โจ๊กควายดิเอา
เออ
ไอ้โจ๊กควาย
เออเออ
จานหนอใจเย็นดิเฮ้ยจานหนอก็รุนแรงเกิน
ไม่มีใครอัดคลิปไหมเนี่ย
มีมี
ปอมไปปอมมาอยู่
กลัวเลย
ปอมมาอยู่
อ๋อ
ตายรั
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
จานหนอใจเย็นดีโอ้โหรุนแรงก็เราอ่ะ
ตัดแล้วคุยเลย
ไม่มีไม่มีใครสั่งไม่หรอกไม่มีใครสั่ง
ตาม ตาม น้ำมาดิ
ไม่มีใครสั่ง เราทำด้วยใจใช่ปะ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ไม่มี
ไอ้เหี้ย
พี่ดีมทำไม
แค้นส่วนตัว
ตีให้ตายอ่ะพี่มันตีผมตายเลยพี่ดีม
การไม่ออก
โอ้ลูกวันที่แปด
เอออยู่นิ่งไปสวยอยู่นิ่งอย่างนี้แหละ
ถ้าตั้งใจเล่นกูโอ้โหไอ้ปอมอยู่ไหนเนี่ยชื่อไอ้ปอมเนี่ย
ไอ้นอน
บอกให้เข้าไปตีไก่ไอ้เหี้ย
ตีอยู่นางฟ้าเขาแย่งผมเนี่ย
โอ้โห
ช้าไงโหมึงไปหมุนอยู่ไงมึงพิษเขาพิษแล้ววิ่งกันทั้งนั้นแหละ
หมอชุ่มหมอชุ่ม
พิษอยู่
แอลกอฮอล์ลิซึ
โจ๊กหมูโจ๊กหมู
หมูโอ้โห
เฮ้ย
เรียบร้อยหันมาตีกูตาย
โอ้โหพีทเอ้ย
พี่แบงค์ยา
โอ้โห
โอ้โหเหี้ยแหลกว่ะ
เจ้าต้นสามหมื่นกว่าตายไปก่อน
เกิดบ้าน ที่บ้านที่บ้านนี้บ้านเต็มแบบบ้านเต็มเลยเกิดบ้านเกิดบ้านเกิดบ้าน
ยากิยากิอยู่ไหนวะเห็นแวบ
ผมเองผมไปเองป่านนั้นอะ
เปิดมาโดนหัน
อยู่ในบ้านอยู่เลยพี่
โอ้ยกูเตะไปตั้งเยอะตัดไม่ได้
โอ้ยธนูยิงกู
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ไม่ใช่วะนอนวะ
ๆนะมันมีธนูด้วยเหรอ
ไม้ข้างใน
มีมีแอลกอฮอล์ลิซึม
เออเออเออจอกอ่าจกหมูอ่ะจกจกควายอ่ะอะไรก็ได้มันตายหาไปแล้ว
โอ้ยมันหายตัว
หายตัว
ผมหายบ้าง
โอ้โหหกหมื่นไม่ได้ใช้
ไอ้สัตว์เตะไม่เคยโดนจริงเลยไอ้ลาม
เอ้ากูว้าป่ะเนี่ย
เบิร์ดสหายเบิร์ด
ยายากี่ฟรีนะยากี่ฟรี
แข่งพอดีหง
โอ้ยโดนดีด
โอ้ยเยอะ
ไอ้เหี้ยโง่จริงไอ้สัตว์
เออใครนะ
โอ้พี่แก
ทีเมียงู
โอ้ย
เอ้ยเฮียมึงมึงจะวิ่งเข้าแต่บ้านกันไงเฮ้ย
โอ้โห
อันนี้อันอันอันนี้พูดถึงใคร
เอาท้อน
หมายถึงสกิดรับหมายถึงสกิดรับ
อ๋อ
เอ้ยโอ้โหสี่หมื่นหนึ่งไม่ตายยังไม่ทอแข็งก่อนที่ผายแล้วกู
เฮ้ยใครแข่งอ่ะ
เอาไปก่อนหนึ่งตัว
เลย
โอ้ยปอมหมอเป็นคณะเลยเฮียมึงหาหมอไม่เจอได้ไงวะ
ผมกำลัง
ยิงอยู่
พี่อาร์ม
ยิงอยู่
กูต้องฟันทีมันถึงจะตาย
อยู่เฉย
เหี้ยเออ
สวยทุกคนสวย
ดาเมจแม่งออกแปดเก้าหมื่น
เนี่ยเต็มเลยวะ
มึงไม่ตีจะ
โหช็อตพี่อาร์มช่วยชีวิตผมจัดอะเมื่อกี้
แล้วทำไมมันหลบดีจังวะ
หมอหมอทำแดงหน่อยถ้าบ้านว่า
หมอทำแดงไงครับพอหมอทำแดงไงครับ
เสร็จผมแบบเนี้ยทำแดงแบบเนี้ยเออเฮ้ยโจ๊กเกอร์เขาติ๊กเกอร์ใส่ผมอ่ะพี่อยู่ในบ้านทำแดงอยู่อ่ะ
สติ๊กเกอร์ใส่มันไปดิกลัวอะไรมันนะ
เออ
พอหมอไม่มีติ๊กเกอร์ไม่มีติ๊กเกอร์
ใครไม่ดีวะ
จุ้มโอ้โหโบสิบสอง
มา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 
กูมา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 
ที่เป็นเด็กเป็นผีวะพี่
เพื่อนเพื่อนกูเยอะแยะไอ้แค่พุ่งมาเตะกูไอ้สัส
โอ้โหสับสนสับสนยังไงสับสนวิ่งเกินสับสนวิ่งเลยโอ้ย
พี่แจ็ค
ผิดแล้วผิดแล้ว
รอด
เออโหมันสู้
โจ๊กเกอร์
โอ้โหจะสับสนวิ่งเลยอย่างนี้
มาก็บอสิบสองเลย
แม่งไม่ได้อยู่ในสายตาดิ
เอ้ยหมอหมอของผม
แดงแล้วไม้
มาทาและเงา
ทางนู้นก่อนเดี๋ยวนี้ไปทางนั้น
หมูหมูมาแล้ว
พี่บอยสองอีกโอ้โหเฮีย
ไอ้เหี้ย
หมอของผม
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงยากี่ปานไม่ออกเลย
โอ้สะท้อน
เอ้ยค้าง
เคลียร์ละ
พี่เกมเออแกผมด้วยพี่อ่ะ
แก้
โอ้
มัวตามมัว
ได้เดิม
โอ้ยตัวแม่งวับไปวับมา
บินไปบินมาอยู่นั่นแหละ
ไอ้เฮียกูตกไปที่สิบเอ็ดฮัลโหล
โอ้โหยิงยากิไปสองนัดไม่ตายเออตายละห้าหมื่น
เฮ้ยหมอจุ่ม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 
เฮ้ยผมเองผมเองผมเอง
โอ้โหติดสิบสองติดปรสิต
ผมเองผมเอง
หมอจุ่มแล้วหมอจุ่มบ้านเราไอ้ปอม
อันนี้ตัวมันเหรอ
อ้าวโจ๊กเกอร์ไม่อีโมเว้ยเดินกลับเฉยเลย
โหสวย
แกสิแม่แกสิแม่
เอ้ยแข็งเออดาบนั้นคือสนอง
ไม่ทันของ
ขอดิที่
ไปดีของกู
โอ้โหกว่าจะเดินมาถึง
บ้านบ้านเยอะไหม
อันนี้บ้านมะหรือบ้านมารเนี่ย
บ้าน
สองสามตัว
โอเค
เดี๋ยวให้นางฟ้ามันกดไปก่อน
โอ้เฮียแม่งมันมันแวะว่ะพี่นนท์
พิษหมื่นสาม
ไอ้พี่มันมี
เลยเมื่อกี้
มีนินตีปั้นอยู่อะ
โอ้โหมังกร
โอ้สิบ
ไม่ติด
ไอ้เหี้ย
พี่น้องจิ้ม
อื้อหือเดี๋ยวใช่
เฮ้ยมันนำแล้วน่ะ
โจ๊กหมูโดนไปสามหมื่น
เราเลขสี่เองฮัลโหล
โอ้ไม่ไหวเนี่ยหนึ่งหนึ่งกับหนูยังสู้ไม่ได้เลยว่ะไม้พีทไปสอนพี่ พี่ชายเล่นทวนหน่อยดิ
เจอ
มันโง่ไอ้เหี้ยฟิกกับมันโง่
อ้าวมาอีกแล้ว
โอ้โหแปดหมื่น
ต่อดีต่อดีต่อดีไอ้เหี้ย
ไอ้โจ๊กเกอร์วิ่งเข้าบ้านพี่โจ๊กหมูวิ่งเข้าบ้าน
ตั้งใจเล่นฮัลโหล
ชาดีแสนอยู่ในบ้านนะวิ่งตีหมอ
โอ้เฮียโดนสี่หมื่นเดียววะ
เฮ้ยตั้งใจเล่นหน่อย
บ้านเทียมมันบ้านเทียม
ค้างค้าง
ของหมอน่ะ
ค้างค้างโอ้โห
ของหมอน่ะของหมอน่ะ
เหี้ยเสียจังหวะที่หาย
ใครมันพิษหมอห้าพันวะเนี่ย
แต่ละคุนี่ไงมันเป็นวอล์กอยู่แถวเนี้ยแหละ
โดนอะไรตาย
โอ้ยเหี้ยถอยหลัง
แม่งตัวแม่ง
มันมีล็อกได้กี่นาทีวะ
ยึกยักยึกยัก
จนกว่าจนกว่าจะขยับพี่บีพี่ดิม
อ๋อเหรอ
ขยับ
หมออีกทีนึงครับ
สกิลอะไรพวกนั้น
เกิดอยู่เกิดอยู่
ครับ
มันจะ
ว่าแต่อะไรทั้งหมดวะ
แดงหมดเปล่า
คัมภีร์หมด
ไอ้เหี้ยทำไมไอ้เหี้ยมันหน่วงเกินนะหน่วงเกินจนยิงไม่ออกอ่ะ cancel ไม่ได้อ่ะ
จริงพี่จริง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 
บางทีพี่ต้องปล่อยให้มันยิงธรรมดา
จริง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 
รถถังอยู่ในบ้าน
อุ้ยพี่ไม่มีไม่มีลูกแก้ว
บัง
เอ้ยตีหมอไม่ได้
เอ้าบอกกูตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอ้าหกหมื่นแปดไม่ได้ใช้ กูจะร้องไปเสิร์ฟให้ใหม่อยู่ไหนก็นก
มีวิ่งไปเลย
อยู่ไหนก็นก
เฮ้ยฮัลโหลพี่ดีบอกมันดิทำอะไร
เป็นไรเต็งเหยียบโซน่าเหรอ
พี่น้องขยับหมอนะ
เป็นไรเธอ
มีอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย
โอ้สะท้อนว่ะ
จุ่มผมจุ่มแล้ว
เอ้าแล้วใครสะท้อนตามกูไปน่ะ
ผมจุ่ม
โอ้ไอ้เหี้ยค้าง
จุ่มผมจุ่มแล้วผมก็ตายเออสวยพี่พีทเตะมันเตะมัน
ไม่ได้แก้ตัวเองอะแก้สมอง
โดนแข็งว่ะโดนแข็งว่ะ
ไม่สนใจครับเมินเมินเมินหมอเท่านั้น
เฮ้ยติ๊กเกอร์ว่ะ
โอ้โหโจ๊กหมู
ทิมไม่ทัน
โอ้มาแล้ว เยอะ
โอ้ยโดนแข็ง
แม่งเลยป้ายกันไปหมด โอ้ยดอก
อ่ะวิ่งเร็วกูหมดไอสัตว์เหงาเลยทีนี้
โอ้โหเฮียเอ้ยสามหมื่น
ตัวหนึ่งไม่ทันเอ้าคลิกกลาง
ผมเองไอ้กนกผมเอง
โอ้ย
เอ้ยเออสวยตายไปซะ
โอ้ยเฮียกูเกิดข้างนอกมีแต่มารไอสัตว์อะไรวะนะ วิ่งหนีก่อน โอ้โหสัตว์เราไปไหนหมดวะเราอยู่ในบ้านมันเหรอตอนนี้
อยู่ในใจเสมอ
หนึ่งที
ไอ้เหี้ย
อ้าวนี่บ้านใครเนี่ย เหมือนมาผิด
บ้านเราพี่
บ้านเราก็เยอะ
ตายก่อนในหงโอ้โห
จุมจุม
โอ้เยอะมากในบ้านเยอะมาก
แทงฮีแทงฮี
เฮ้ย
รอแป๊บไหมกำลังไปช่วย
พี่พีดูคลิปติดเหลือง
ไอ้เหี้ยยิงธนูสะไอ้ยิงนินสามไอ้พินสามรอบไม่โดนลิ้นพันไปหมดละ
เขาเฟืองที่อะไรมึงเสียเวลาไอ้สัตว์
เอ้ย
เฮ้ยวอดก้าไม่ใช่
พวกมึงมันช้าเกินไปมึงรู้ตัวปะฮัลโหลต้องเร็วกว่านี้
โจ๊ก
เอาเฮียหมอหลุดเลยไอ้สัตว์เลย
น่า
เกินไปหน่อย
เกมตึง
ป่วย
พี่แบงค์ขอได้เปล่าเล็กหนึ่งอะ
เอาไปสิก็ผมก็เล่นตามสไตล์ของผม
โอ้พี่ชาย
โอ้โหติดสิบสอง
จะหนึ่งสองก็ได้สามสิบเหรียญอยู่แล้ว
เออมันก็ได้เท่ากันอยู่ดี
เราหนุนน้องชายคน
โอ้นินอะไรไม่ตีปั้นเลย
นี้หน่อย
นี่นี่
นินตีแต่หมอไอ้เหี้ย
เลขหนึ่งสองตัวมากกว่าหนึ่งที่หนึ่งอีก
โอ้ยเฮียเอ้ย
หกสิบสอง
หมอเท่านั้นหมอเท่านั้น
วะ
ตายดิ
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยนี่กลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ ตาย นี่แน่กัน
เพราะว่า
ตีธรรมดาไอ้สัตว์
พี่พีทเอ้ยพี่พี่แบงค์ข้างหลัง <laughs> โดนทอนตาย
ให้มันมาให้มันมา
โดนทอนตายไป
แม่งวิ่งมาจิ้มมาจิ้มมาจิ้มแม่งก็ตายเลย
เรือกล้วยนั้นมีให้ขี่กะทิมาโจกมาโจก
โอ้โหเพียบเพียบเพียบนี่ขอแวะหนึ่งที นี่แน่
เฮ้ยมันตามมาแล้วนะเห็นไหมน่า
เอาโบกลูกตองขึ้นไป
สิบวิสิบวิ
เอ้ยอ้าวพี่พีทโอ้โห
แข่งไอ้เหี้ยตอนจบ
โคตรแย่เลยก่อนนั้นอะ
ไหวปะไหวปะ
ไหวไหวจัด ไม่เตะด้วยนะ
เตะเตะไหมอ่าแสดงว่ามองไม่เห็นนะดิ